บางคนเห็นเขาเล่นเล่นแบบแรงน้อยๆเข้าเกมเขาทำพลาดลูกเดียวไปกดโกรธกดสแปมอีโมจิแบบเนี้ยมันก็แพ้อยู่แล้วอ่ะเขาก็ไม่อยากเล่นอ่ะเป็นพี่พี่เจอแบบนี้ก็ไม่อยากเล่นเสียอารมณ์ อ๋อวิมลเจอแบบว่าเขาไม่รู้ว่าต้องประกบตัวไหนใช่ไหมก็ต้องพยายามแทนตำแหน่งเขาอะถ้าเราแรงสูงกว่าเขาอะคือเราต้องช่วยเขาอะไม่ใช่ว่าด่าเขานะครับถ้าเราเล่นเก่งกว่าเขาอะแล้วไปเจอแรงถ้วยทองหรือต่ำกว่าถ้วยทองอะเราต้องช่วยเขานะเพราะว่าเราเก่งกว่าเขานะครับทีมจะได้ชนะชนะกันเป็นทีมนะครับไม่ใช่ว่าเราเล่นเก่งแล้วจะชนะคนเดียวนะเวลาแพ้มันก็แพ้ทุกคนนะครับไม่ใช่เราเล่นเก่งคนเดียวในทีมเล่นไม่เก่งเลย แล้วเวลาแพ้เนี่ยเราไม่แพ้นะเราแพ้เหมือนกันนะครับมันไม่มีระบบแบบ MVP แล้วไม่แพ้นะมันแพ้เหมือนกันนะครับก็ตั้งใจเล่นให้ดีที่สุดนะครับแพ้ก็คือแพ้นะมันแพ้เป็นทีมเกมเนี่ยแพ้ชนะเป็นทีมและเวลาลงแข่งเนี่ยมันก็ต้องมีทีมที่ชนะ1ทีมแพ้1ทีมนะครับแข่งกันแค่2ทีมมัน1ทีมแพ้1ทีมชนะอยู่แล้วนะอย่าไปซีเรียสขนาดนั้นนะครับเล่นไปให้สนุกก็พอ อ๋อมันไม่มีคำตามประกบให้เพื่อนรู้สึกดีอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะไอ้คำว่าตามประกบอะถ้าเราเจอคนประกบไม่เป็นอะไม่ต้องกดตามประกบนะครับไม่ต้องกดนะเวลา เล่นอะไรอย่างเงี้ยเชื่อพี่อย่าไปกดตามประกบนะครับเวลาเขาทำแต้มได้กดสวยมากเชื่อพี่แค่นั้นพอแล้วก็เวลาเจอคนที่เล่นไม่เป็นเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าเขาอะต้องไปประกบตัวเนี้ยเขาไม่รู้หรอกเราต้องอ่านเกมแล้วก็เล่นเองให้เต็มที่ก็พอแล้วนะครับเวลาเราชนะเราจะรู้สึกสนุกกว่าปกติเป็น2เท่า คือเรา rebound ด้วยบล็อกด้วยยิงด้วยทำแต้มด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือแทนตัวประกบด้วยไปช่วยเขาปิดด้วยแล้วว่าเวลาชนะจะรู้สึกเฮ้ยเราก็เล่นเก่งนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย มันจะสนุกกว่าไปโฟกัสว่าโหเจอ rank ถ้วยทองโหเจอ rank bot อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ไป รู้สึกไม่ดีตอนเล่นอะไรอย่างงี้นะมันก็จะไม่สนุกบางเกมอ่ะเล่นก็ไม่สนุกทั้งเกมเลยคือรู้สึกไม่ดีแล้วอ่ะแต่ชนะมาก็ดีใจนิดเดียว เพราะเรา fail ไปทั้งเกมแล้ว ใช่ช่วยกด ช่วยกันป้องกันแทนเอออันเนี้ยน่าจะโอเคเออดีดีต้นโอ๊กอันเนี้ย soft กว่า soft กว่าใช่ไอตาประกบพี่ก็ไม่ชอบนะครับพี่ อยู่ rank Slam Dunk สุดยอด Slam Dunk คือพี่อะสุดยอด Slam Dunk ตลอดแต่บางทีไต่กำลังไต่ขึ้นสุดยอด Slam Dunk เพราะว่าพี่จะเก็บแบบอีกไม่กี่วันก็จะ re-rank พี่จะไปเก็บตอนนั้นนะครับพี่จะเล่นชิวๆไปเรื่อยๆก็ พี่อยู่ Slam Dunk เขายังกดตามประกบอย่างเงี้ยคือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าต้องประกบตัวไหนนะ ถ้านายจะเป็นโค้ชขนาดนั้นน่ะนายไปโหลดพวกไอเกมอะไรวะที่มันวางแผนการเล่นอ่ะ ไม่ต้องลงแข่งเป็นโค้ชไปเลย
พูดได้ดีครับพี่
ขอบคุณมากๆครับอันนี้พี่พูดความจริงนะก็คือมันเป็นแบบนั้นอ่ะใครจะมองมุมมองยังไงมันก็ไม่เปลี่ยนความจริงไปได้นะมันก็คือแบบนั้นเลยนะครับถ้าเราเข้าใจเป็นอย่างอื่นอ่ะเกมมันก็จะพังเล่นเกมมันจะไม่สนุกนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราเข้าใจเป็นอย่างอื่นแสดงว่าเราอ่ะตามใจตัวเองนะเป็นคนเอาแต่ใจ แต่ต้องเอาแต่ใจน้อยลง
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
RV สร้างห้องเอ้ยเจอถ้วยทองแล้วต้องอย่างนี้ดิวะถ้วยทอง2คนอยู่ทีมพี่นะอ่ะมาดูถ้วยทองเล่นกันนะครับว่าเขาจะเดือดอย่างที่เขาพิมพ์กันหรือเปล่านะในคอมมูนี่คือโพสต์ถ้วยทองกันรัวๆว่าเขาเล่นไม่ดีนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าถ้วยทองยังไงว่าเล่นดีหรือเปล่านะครับอันนี้พี่ตั้งใจจะโซโล่มาเพื่อจะให้เจอถ้วยทองเลยนะครับ อันนี้พี่ไม่ใช่ถ้วยทองนะแต่ว่าพี่ไม่ได้ปิดลูกเขาว่านะครับ แต่พี่ไม่ใช่ถ้วยทองนะ โชว์ศักยภาพครึ่งสนาม โล่งๆเน้นๆยังไงล่ะถอยมาให้ฉันโชว์เดียว <laughs> ช่วยทองแบบพัดเอ้ยช่วยเขาชมหล่อเลยว่ะต้องอย่างงี้ steal เอ้ยโคตรเทพเลยโอ้โหอย่างหล่อ อย่างหล่อ อุ้ย เอ้ย ติด passive ไม่ลงไม่ลง หุ้ยซากุ quick rebound แบบนี้ไม่ธรรมดานะบอกเลยนะใครบอกถ้วยทองเล่นอ่อนวะพี่ไม่เชื่อคนหนึ่งอะ ไม่ลง ขออภัยเพื่อน อ้าวจุนมันยังลอยอยู่เลยมันรับบอลได้ไงวะ ลูกในลูกเขาว่ายิงลง ไม่ยิงไว้เขาดังเลย
絶対勝つんだ。
ถ้วยทองเดือดๆต้องถ้วยทอง SG เหรอ เห็นเขาโพสต์กันทุกตำแหน่งเลยนะ เฮ้ยซากุเป็นงานเลยว่ะยืนแยกด้วยว่ะอะยังไง ยังไงถ้วยทองปลอมเอ้ยเขาอาจจะไม่ปลอมก็ได้เขาอาจจะเล่นเก่งก็ได้ถ้วยทองเล่นเก่งเยอะแยะ เดี๋ยวพี่จะ ตอนจบเกมเดี๋ยวจะให้ดูชื่อนะครับใครแรงถ้วยทองก็ add เข้าไปนะพวกนี้เขาเล่นเป็นนะครับ วิ ขออภัยเพื่อน มันยิงช้าจังวะ
まぐれがあるか。
เฮ้ย งานเข้า สวยมากครับซากุ หล่อเท่ นี่ยังไงล่ะห้าวเหรอ ห้าวเหรอ โอ้โหโอ้โหเอา rebound ให้เดี๋ยว rebound ให้เดี๋ยว rebound ให้เดี๋ยว rebound ให้ ไม่ลงสวยซากุ โอ้โห พลาดแล้ว เป็นไงล่ะปล่อยบอลเป็นด้วยว่ะ นี่ไงล่ะห้าวกับ SG เหรอ ห้าวกับ SG อย่าห้าวกับพี่ โอ้โหไม่ลงเว้ย พลาดแล้ว เนี่ยพอเจอถ้วยทองล่ะไม่แม่นขึ้นมาเลยนะ VCAT ก่อนเนี่ยอย่างแม่นเลยเอ้ยเฟี้ยวอ่ะ
パスパス。見てやがれ。
ไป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  ต้องให้เรียวตะจ่ายบอล ก็ไม่ลงอยู่ดีอ่ะ ซากุ อย่างเทพเลยว่ะเพื่อน อันเนี้ยถ้วยทองแบกพี่อยู่นะไอ้ที่เกมนำเนี่ยไม่ใช่พี่แบกเขานะเขาแบกพี่อยู่นะครับ
俺は最後まで諦めない。
อุ้ย อุ้ยติด
ナイスパス。
ไม่ลง
絶対勝つ。
สวยมากซากุ กดควิกยิงไม่ติด <laughs> เดี๋ยววีแคสจะโดนถ้วยทองโพส เอ้ย นี่มันศึกถ้วยทองจริงป่ะวะมิสซี่ม้วนหลอกด้วยนะแล้วก็ส่งข้างในอ่ะฮัลโหล บอกแล้วเขาตึงกันเขาไม่มีแบบชิวๆหรอก
ナイスパス。
ถ้วยทองสมัยเนี้ยอะไรวะ5ลูกไม่ลง จิตใจแตกสลาย
天才桜木
นี่ยังไงล่ะเอาหน้าเดาะ2ทีอ่ะจบปะ
本領発揮だ。
จบปะ ทำไมไม่ลงเลยอะวีแคสเอาหน่อยวะ ตบโคตรแม่น ว่าไม่ใช่ถ้วยทองแล้วเก่งขนาดเนี้ย
全国ナンバーワンだ。
เดี๋ยวฉันรีบาโอ้โหไม่ทันว่ะ
天才
<laughs> ตบเป็นลูกเลย ลงแบบ 100% โอ้ยยิงไปประมาณ5ลูกแล้ว ในที่สุดก็ยิงลงเนี่ยพี่เพิ่งยิงลงไป2ลูกเองนะยิงไปประมาณโคตรเยอะอุ้ย
まぐれがあるか。
อ้าวไม่ลงเว้ย
絶対勝つ。
ไป
ナイスパス。
โคตรเท่ มันถ้วยทองจริงป่ะวะเนี่ย คือจ่ายดีด้วยนะแล้วก็เลี้ยงแบบคือเล่นดีทั้ง2 คนอ่ะทั้งซากุน่าจะกด2มาอย่างเงี้ย
全国ナンバーワンだ。
อ้าวไม่โดนว่ะ
どうだ、見たか。負けねえ、負けねえぞ。
โล่งๆเน้นๆโอ้โหโล่งไม่ลงเลยอะ อะไรวะเนี่ยยิงแบบสแต็กไม่แม่นไม่พอโล่งไม่ลงด้วยนะ ทำไมไม่เหมือนถ้วยทองที่ผมเจอเลยอะไร ถ้วยทองเขาก็เล่นเก่งกันเยอะแยะพี่เจอถ้วยทองอ่ะเคยผิดหวังแค่ครั้งสองครั้งเองนะจำไม่ผิดนะส่วนใหญ่ก็จะเล่นดีนะครับอันนี้ ถ้วยทองจริงป่ะวะ เคยขึ้นแค่หอราชันเองนะ เขาเล่นดีเลยนะครับอันนี้คู่นี้คือเขาเล่นดีเลยนะ อ่ะ add เพื่อนไปเขายังอยู่ถ้วยทองอยู่นะใคร rank น้อยๆ add ไป2คนนี้เล่นเป็นนะครับเล่นดีด้วยนะเล่นดีเลยนะดูซากุดิแบกหลังหักอ่ะเล่นได้20พี่ยิงไปประมาณ20ลูกทำได้9แต้ม ซากุทำไป10แต้ม rebound ไป7ครั้งบล็อกไป3ครั้งนะครับใคร rank ถ้วยทอง add ไปทั้ง2คนเลยนะเลียวตะนี่คือเลี้ยงเข้าไปหลอกแล้วก็ค่อยปล่อยบอลด้วยนะครับคือเล่นเป็นเลยเล่นบาสเป็นยืนกระจายด้วยนะครับอ่ะใคร rank ไม่เยอะใคร rank ถ้วยทองอยากขึ้น rank add ไป2คนนี้เล่นทีมเป็นแน่นอนนะครับไปวันนี้พี่จะเฟ้นหาถ้วยทองให้มาแบกพี่ ถ้วยทองแบกบอกแล้วถ้วยทองเขาเล่นเก่ง อย่าไปลุมว่าเขาบางทีบางคนเขาแบบนานๆเล่นทีมันก็จะมีช็อตหลุดๆบ้างนะ